หมด โอ้ย เหยียบทางของมดเลย เหยียบมด เหยียบแมง กลับแล้วบ่บัดนี้
ไปเฮ็ดเวียก
<laughs> ฟ้าวติ
ค่ะก็แจ้งพี่น้องเฮาเนาะนะคะเงินเก็บ อยู่ที่บ้านนะคะหลังคาละห้าสิบบาท อะไรเงินอยู่ที่ คร่าวๆนะคะประมาณ หกพัน หกพันเจ็ดร้อยบาทหกพันเจ็ดร้อยบาท อะไรซื้อของไปนะคะซื้อของไปสามพันห้าร้อยบาท คงเหลืออยู่นะคะคงเหลืออยู่สามพันสองร้อยบาท
เออเออเมื่อแล้วบ่
ค่ะมาแจ้งพี่น้องเฮานะคะสำหรับเงินหลังคาเรือน
ตอนได้ละบ่เข้า โอ้ บ่บ่เอา
ค่ะ
อัน
ต้นของแม่แม่วานิดอนเนาะค่ะของลูกหลานนะคะขออุทิศให้คุณพ่อชำนาญคุณแม่ประวัติเชื้อดมทุยนะคะ
เมื่อก่อนเด้อนะปุ้ม สิไปธุระ
เป็นเงินอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ของคุณแม่สนมพิมเทพนะคะพร้อมลูกหลานอุทิศให้คุณพ่อกง พิมเทพดาบตำรวจสาครพิมเทพนะคะพร้อมลูกหลาน ค่ะต่อมานะคะจากประไพพร้อมครอบครัวนะคะอุทิศให้คุณพ่อทองใบคำสม
สวัสดีจ้า
พ่อวีระวงตลานายสุพงษ์คำสม
อันเท่าเท่าไหร่อ้วนหน่อยละ
จะว่าหั่นล่ะ
พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
อันมายามซื่อๆมาเข้าพรรษาแล้วก็ไปอีบ่
จ้ะมาเฮ็ดมาเฮ็ดเรือนพร้อมหั่นล่ะ
อีโมก็ อ๋อจะมาอยู่พี่บ่
ก็เตรียมตัวสิมาหั่นล่ะ
เอ็ดไว้
เตรียมตัวสิมาหั่นล่ะ แต่ว่าเรือนแล้วก็มาดอก
เออ
มาทยอยเฮ็ดเรื่อยๆ
โอ้ยอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเลยเนาะเศร้าห่อแหนมแล้ว
รวยอยู่
ค่ะก็มีอีกหนึ่งนะคะคือคุณ
แหนมบ่ห่อแต่ว่ายังยังเฮ็ดแคบอยู่เพราะว่าเอาส่ำแรงเฮ็ดได้
ปิยนนท์ทองป้องนะคะพร้อมครอบครัวท่านนายกเมออยนะคะ
เดี๋ยวนี้น่ะแรงเฮ็ดบ่ค่อยได้
จะอุทิศให้พ่อแปะแซงทงนะคะ
ก็เลยบ่ค่อยอั่น
กันนะห้ามโลกอีละ
ห้าร้อยบาทนะคะ แต่คุณแม่เฮากัน
เออ
เข้ามาละห้ามโลกบ่ได้ไปตาย
เพิ่น บางท่านเพิ่นก็บ่เขียนยอดไว้นี่เนาะนะคะเพิ่นบ่เขียนยอดไว้
ขึ้นฮอดมึงก็จะป่านไปหากันไปหาภาษามันเอ้ยบ่เห็นมันจักเทื่อ
แต่ว่า เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปได้มาทางใดดอกมาบ้านก็มาแป๊บแป๊บก็กลับ แป๊บแป๊บก็กลับมาเฮ็ดแต่ธุระก็กลับบ่ได้มาเล่นมาเที่ยว
อยู่ดี
จั่งว่า
ค่ะของคุณ
มีแห้งอีละไอ้ข้าว
จ้ะ
แม่
เดือน
ฟ้าวมาเฮ็ดเรือนจะได้ฟ้าวมาอยู่หั่นล่ะ
บุญเทียมสกุลเยี่ยมนะคะเพิ่นก็อุทิศให้ นายคำวงศรีชานางกาวงศรีชานายสัมมาสกุลเยี่ยมนะคะค่ะเพิ่นเปิดพี่น้องเฮาได้มาร่วมนะคะก็จะรวบรวมอีกเทื่อนึงเพราะว่าเพิ่นก็บ่แจ้งยอดนะคะค่ะสำหรับเงินต้นนะคะเงินบาทเนาะที่เก็บหลังคาละห้าสิบบาทนะคะคงเหลืออยู่ สามพันสองร้อย บาทอาจจะได้นำให้พ่อบุญคุ้มเพิ่นถือไว้นะคะเป็นไว้เสียค่าไฟนะคะสำหรับเงินบาทเนาะเอาไว้ สามพัน บาท สองร้อย บาทก็จะรวบรวมใส่กับเงินต้นนะคะเพราะว่าครูบาอาจารย์ ตามอัธยาศัย อาจจะได้มอบให้พ่อบุญคุ้มมากกว่าเนาะ
นี่คือพระประธานใหญ่นะคะ มาไหว้พระประธานใหญ่ค่ะ
เราจะมอบให้ทางสบตธีรศักดิ์นะคะเพิ่นผู้เป็นผู้ได้ไปไปใจค่าไฟแต่ละเดือนเนาะ สามพัน ก็คงจะได้อยู่สองเดือนสามเดือนก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
พระประธานใหญ่บ้านพูนผลนะคะ ท่านสง่าสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะสาธุบุญน้ำพี่น้องเราได้มารวมทำบุญในมื้อนี้นะคะกินข้าวกินน้ำสักวันยังเมื่อได้ขนมขนมติดกระตาเมื่อน้ำแม่บุญเพิ่นว่านะคะเอาผู้ขาก็คงจะมีเรื่องแจ้งให้ทราบแค่นี้นะคะรวบรวมยอดแล้วจะสิแจ้งอีกเทื่อนึงสำหรับเงินต้นเงินกันต้นอุทิศนะคะ
อันนี้คือ ธาตุของพระ อาจารย์ เจ้าอาวาสคนเก่านะคะ ตั้งแต่ เจ้าอาวาสคนนี้เกิดมาก็เจอเลยค่ะ ท่านเพิ่งเสียไปไม่กี่ปีเองค่ะ คนติด ตั้งวัดค่ะ เมื่อก่อนวัดยังเป็น อ่า สำนักสงฆ์ ตอนตั้งท่านมาตั้งครั้งแรกนะ ท่าน เป็น คณะจังหวัดด้วยนะคะ ต่อมาเป็นวัดแล้วท่านก็ได้ เป็นเจ้าอาวาสคณะจังหวัดด้วยค่ะ นี่คือทางออกของวัดค่ะ วัดก็จะมี ต้นไม้เยอะแยะหน่อยค่ะ ป่าเยอะแยะเลยค่ะ เขตพื้นป่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไปกราบ ท่านพระประธานใหญ่ทางออกด้วยนะคะ อันนี้คือหอระฆัง นี่คือหอระฆัง นี่คือทางออก จุดตั้งอัฐิ กับ ท่านพระประธาน ตั้งแต่ พร้อมติดตั้งวัดเลยนะคะ ท่านประธาน พร้อมติดตั้งวัดด้วยค่ะ